สวัสดีครับ ตอนนี้ผม TKBKung นะคะ ตอนนี้อยู่ในเกม Terraria ดาวเอเลี่ยนกันอีกเช่นเคยนะครับ ซึ่งในครั้งนี้ เรา ผมได้มาปลูกต้นไม้แร่มาสี่ต้น และนี่ด้วย คืออะไรผมก็ไม่รู้ ถ้าใครรู้ก็ช่วยบอกกันด้วยแล้วนะครับเนี่ย ผมก็จะลองดูนี่ แร่นี่สีม่วงก็จะเอาไปใส่ ใส่ไม่เป็น นั่นแหละ ทำยังไง เออเราไม่รู้ว่าเราจะทำยังไง ขุด อ่า ได้แล้ว แล้วเผลอขุดได้ไปด้วย เอเนี่ย มันชื่อว่าอะไรสักอย่าง ไป โอ้ นั่นไง มีสัตว์ประหลาดหลงทาง และที่ผมไปขุดมาทั้งหมดก็มีแค่เนี้ย แล้วผมก็ไม่รู้มันทำอะไรได้ ถ้าเราเปิดอ่ะ เปิดไม่ได้ มีแร่ติดบนหัวมันแร่อะไร เก็บไว้ การเผชิญหน้า เออ ไป แล้วก็จะเข้าใจกันเองเนาะ เออ ประมาณนั้นแหละ ได้แล้ว <laughs> จะไปกันเลยว่าแร่นี่คือแร่อะไร นี่มันคือแร่ อะไรสักอย่าง ไม่แล้วจะเผลอไปทำลายกำแพงบ้านเลยไม่รู้ตัว ไม่ เยี่ยม no mm, yes ไปกันเลย นี่คือต้นไม้ทั้งหมด และนั่นคือทั้งหมด ของเรื่องนี้ โอเค จบคลิปตรงนี้ อ่ะล้อเล่น แล้วไปทำอะไรกันดีทุกคน กับดักที่ทุกสิ่งมีชีวิตที่โดนอาจจะตาย งั้นผมจะโดนกับดักตัวเองเลย ไป อะไรนะเมื่อกี้ ไป ไปเราจะไปตกปลากัน Yeah ไป แล้วเราจะวิ่ง วิธีการตกปลาที่ถูกต้องนะครับ นะคะได้แหละ นี่แหละวิธีการตกปลาที่ถูกต้อง ว่าไงจะปลาจะว่าไงเจ้า เออ เราจะรอกันต่อไปสำหรับการตกปลาในครั้งนี้ แต่มันโดนหัวนะ มันจะรอตกปลาอยู่ สารอตกปลาอยู่นะเนี่ย อยู่ห่างๆอย่างห่วง เอ่อ เรด้า เรด้าทำงาน โอ้ลืมไปถ้าเรากด บี มันจะดื่มน้ำยาของเรา ใช่ ก็เพิ่งกดเมื่อกี้ ไม่ เราเดินไปไกลๆเหรอ จับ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  ไม่เหมือน Minecraft เลยอะ โอ้ ยาวมาก เฮ้ เฮ้ พลัง แห่งนี้จะเตา ยะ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  ไอ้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 ช่วยด้วยไอ้ก็ได้ไอ้ก็ได้ไอ้ไอ้ไอ้ ดื่มน้ำยา เราจะไม่ตายเราจะไม่ตาย เอากระสุนปืนไปซะ เอาไปกิน รู้ไว้ด้วย รู้ไว้ด้วยฮะติดกับดักแล้ว ติดกับดักแล้ว ไม่รอด ทุกคนว่าถ้าเราไปอยู่เนี้ย นี่นั่งตากแอร์ร้อนๆอย่างเงี้ย จะเกิดยังไง สร้างแอร์ใน Terraria แอร์ร้อนแอร์เย็น แอร์เย็นเนี่ยแอร์เย็น แอร์เย็น เย็นโคตรๆเลย แอร์เย็น แอร์ร้อน แอร์เย็น แอร์ร้อน แอร์เย็น แอร์เย็นอยู่ในแอร์ร้อน แอร์ร้อนอยู่ในแอร์แอร์เย็น มันจะออกไปเมื่อไหร่ไอ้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 โอ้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  นั่นแหละครับกับดัก Oh my god Oh my god โอ้เลือดจะหมด ถ้าทุกคนเห็นหลอดเลือดผมข้างบน ก็น่าจะรู้นะว่ามันเหลือเท่าไหร่แล้ว อ่าที่ทำงาน แอร์เย็นๆ แอร์เย็นๆ เราจะไปล่อพวกฉลามพวกนั้นมาและเราจะล่อให้พวกมันมาทางนี้ เดินทางไปไหนกันดี ไป ต่อไปปาปีไปปาไปได้ได้อาอีเออาได้ได้อาอีเออาอาอีเอ ไม่พอมาพักที่บ้านฉันอีก ตายซะ เยี่ยม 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 เอาไปหนึ่งนิ้วโป้งเอาไปสองนิ้วโป้ง แกลงมาไม่ได้เอาแอร์ร้อนไปกิน ร้อนแรงใช่ไหมล่ะติดไฟเลย ฮะ แต่ เราจะให้รอด ไปเลยเดียว เงินแล้วเราก็ ลาก่อย ขี้เกียจเดิน ทางนั้นเนี่ย คือทางแห่ง ความตาย อันตรายมากมาก เดี๋ยวไว้ก่อน ทางนั้นน่ะ เย้ นี่ทาง ที่เราจะไปเหมืองแล้วก็ไปเหมืองได้อีกฝั่งหนึ่ง ปะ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 โบม ไปกันต่อ เราจะอยู่ตรงนี้ ฮะ นั่นมันลาวา เป็นไป นี่แกหวังจะฆาตกรรมฉันอย่างนั้นเหรอ เอาลาวามา จงตาย จงตายไปซะ ทำอะไรไม่ได้แล้วแล้วก็ต้อง เอาหางลาวามาตักไม่ได้ ตักไม่ได้ มาแล้วน่ะ ตักได้ยัง อ้าได้แล้ว บักราสเป็ด อะไรสักอย่าง เย่เย่ เย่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  ไม่ ไม่ใช่สำหรับพวกสลามอะถ้าสลามมันลงมา ก็จะมีโอกาสรอดอยู่ เงินหายไปเลย เพอวางลาวาสองถังแล้วก็โดนสลามผลักตก ให้อุตส่าห์ว่าจะมาซื้อของจากไอ้นี่ซะหน่อย ได้เลยเลย อย่างน้อยเราก็ได้สร้างกับดักอยู่ตรงนั้นอะ อ๋อ เนาะใช่ไหมใช่ไหม ไปกันเลย ว้ย เจ็บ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 อ่ะ ไม่ ฉันจะกลับมา ไม่ จำไว้ ฉันจะกลับมา จำหน้าตาของกระบองเพชรตัวนี้ไว้ เพราะว่าฉันจะกลับมา กลับไปได้นิดนึง เย้ มาเลย เพราะว่าฉัน จะกลับมา ฉันจะกลับ มา ไอ้ไอ้ไอ้โอ้โอ้โอ้ตกใจหมด โอ้โห I will do what you must do my mind เราจะไปแล้ว เราจะไปดูกัน ตืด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 อ่ะจกมาซะเอาไว้ก่อน ไว้ปลานี่ใครแน่ ไปเลย ฮะฉันจะรอตรงนี้แหละ อืม อืมอืมตึ๊บตึ๊บเฮ้ยผีเอาธนูยิงอาคมฉันไปซะธนูธนูอาคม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  เตรียมพวกอาวุธไว้ อย่าลงไปลึกมากแล้วกันเนาะ ไป ว่าแล้ว โนม สัตว์ประหลาด คลองดินแดน ที่ damage แรงที่สุดในดินแดนนี้ มันมาแล้ว ทุกคน โอเคก็เราขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ ได้มาเจอกันใหม่ในคลิปหน้า ถ้าใครมาดูใหม่ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ กดติดตามกันด้วยแล้วกันนะครับ บาย